เอ้า เสียงอีหยัง ดังตบน่ะ มาเบิ่งปลาค่ะ มาให้อาหารปลา คุณน่ะพี่น้อง น้ำลึกเด้นี่ น้ำลึก น้ำลึก นี่ละสามปีแล้วพี่น้องค่ะ สามปีแล้วก็มาให้อาหารปลา ให้อาหารบ่อปลานิลเด้อจ้ะ บ่อปลานิลคือว่าเพิ่นมีประโยชน์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาอันนั้นให้อีกนะ เพิ่นมีประโยชน์คือว่า ประโยชน์ของปลานิลใช้เป็นอาหาร ภายในครัวเรือน เป็นความพอเพียงเบิ่งเนี่ย ขนาดเลี้ยงสามปีแล้ว ปล่อยปลาครั้งเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปล่อยปลาครั้งเดียว แล้วก็ค่อยทยอยเอาไป บ่ได้เอาไปเยอะ เอาไปทีละตัวสองตัว แล้วก็ถึง แล้วอ้อมแอมนี่เพิ่นก็สิมาอยู่นั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็สิมาใส่เบ็ดใส่มองอีหยังของเพิ่นไปนั่นล่ะก็ปล่อยเพิ่นไป แล้วประโยชน์เพิ่นคลอดลูกเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นคลอดลูกก็สิพอมีให้เห็นอยู่ ปีนี้ก็สิพอมีได้กินอยู่ ปีนี้บ่ได้ปล่อยค่ะ ตรงนี้บ่ได้ปล่อย ที่แถวขอบบ่อนี่ คือว่าที่ปล่อยวัชพืชไว้ วัชพืชก็คือหญ้านี่เนาะค่ะเนาะ วัชพืชก็คือหญ้า ที่ปล่อยวัชพืชไว้เพราะว่ากันน้ำเซาะหลาย เบิ่งดูผุ่นขอบสระ ตอนแรกบ่กว้างขนาดนี้ พี่น้องค่ะ น้ำเซาะออกเซาะออกจากลึกแปดเก้าเมตร ตอนนี้เหลือลึกประมาณเจ็ดเมตรกว่าสิบแปดเมตรค่ะ ตอนนี้เหลือลึกประมาณเจ็ดเมตรกว่าสิบแปดเมตร จากลึกแปดเก้าเมตรเนาะ นี่ค่ะก็ปล่อยวัชพืชไว้เพิ่นคุ้มดิน ตรงนี้ก็มีมะเขือเทศเขือหยังอยู่ แต่ก็เอาบ่ได้ บ่ได้เอาดอกค่ะ ไว้ให้เพิ่นจังซั่นล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ เอาไว้ให้เพิ่นเป็นวัชพืชคุมดิน เอาไว้เพิ่นเป็นวัชพืชคุมดินเนาะ ดินสิได้ดี ปลาก็สิได้เจริญเติบโต ปลาก็สิได้บ่ฮ้อนปานใด เวลาน้ำมาไหลลงหม่องนี้ไอ้ผู้รับเหมาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหม่องทางน้ำลงให้ น้ำสิ นั่นล่ะ น้ำเลยลงเบิดซุหม่อง พี่น้องค่ะ ดินก็เลยเซาะ ดินก็เลยไหลลงแหน่พุ่น เทิงนกเทิงหยังเทิงห้อยตีนพระบาทเทิงหยังเต็มอยู่เนาะค่ะ อยู่นี่มีฮอดอันต้นตำลึงทองพุ่นนี่ตำลึงทองในเครือไปพุ่น ลงบ่เอาบ่ได้ค่ะ พี่น้องค่ะ ต้นตำลึงทอง นี่ก็สิมีต้นวัชพืชเพื่อคุมดินปลาดิ้นอยู่ปลาดิ้นอยู่ ปลาดิ้นนะคะ วัชพืชเพิ่นคลุมดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้เพิ่นคลุมดินไว้เป็นส่วนดีจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าตัดก็ได้เอากวาดลงให้ปลาเลย ปลากินพืชเพิ่นสิได้กินเบิดซุอย่างซุแนว บรรยากาศธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปลากินพืชเพิ่นก็สิได้กินซุอย่างซุแนว อันนี้ก็ต้นสักทอง ต้นสักทองอยู่ขอบบา อยู่บ่อปลานิล เทิงเพิ่นก็สิได้ อหย่างล่ะความชุ่มชื้น ร่มรื่น บางทีบ่อปลานิลก็มักไอ้ร่มไม้ ต้นสักทองก็เป็นร่มไม้ได้ อันนี้ก็ต้นพะยูง ต้นพะยูง ต้นบักใหญ่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็พะยูง พะยูงอันนี้แตก แตกเป็นสองซี่ พ่อใหญ่เราบ่ได้นั่น ก็เลยขึ้นไปจังซี่เลย พะยูงอยู่โคกหนองนา ปลูกแล้วก็งามคักค่ะ ต้นพะยูง ปลูกเพราะว่าตอนปลูกก็ใส่ปุ๋ยน้ำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มูลงัวมูลควาย บ้านบ้านเฮานี่ล่ะ มูลวัวมูลควายบ้านบ้านเฮา นี่ค่ะพี่น้อง มูลวัวมูลควายบ้านบ้านเฮาเนาะ นี่ แล้วนี่ก็นี่ ต้นคา ต้นคาก็สิอยู่ขอบบ่อนั่นแหละค่ะ ได้บ่อมา ได้ปลามา ถ้ามาเฮ็ดกับข้าวอยู่นะ ก็สิลาบเปย <laughs> ลาบเลยพี่น้องค่ะ อันนี้คือบ่อปลานิล ประโยชน์ของบ่อปลานิลเด้อค่ะ พี่น้อง มาให้อาหารปลา บ่ทุกมื้อก็ได้ มื้อเว้นมื้อก็ได้ค่ะ พี่น้องค่ะ ด้วยแต่ความสะดวกสบายของเฮา นี่คือบ่อปลานิลเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ